นี่บ้านอาเจ๊ก ขอจะพาเข้าไปชมข้างในนะครับ <laughs>
อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้าน
ถ่ายอะไร
ถ่ายตัวบ้าน ถ่ายวิดีโอ นี่เจ้าของบ้าน นี่อาเจ๊ก นี่
นี่ถ่ายเลย
นี่เจ้าของบ้าน อันนี้กำลัง ปรุงแต่งอยู่ครับ เดี๋ยววันที่ห้าธันวาจะมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ คือประตู ห้องเก็บเสื้อผ้า ห้องครัว
เนี่ยเคาน์เตอร์ มันอยากดูเคาน์เตอร์
อันนี้ห้องโถง
นี่เคาน์เตอร์ ห้องครัว ดูห้องน้ำหน่อยครับ
ห้องน้ำไม่ได้กุญแจ
ห้องน้ำอยู่นี่
ห้องน้ำชักโครกกุญแจ
ดูบริเวณหลังบ้าน
เออ
เป็นไงวิวสวยไหม
เจองัวด้วย
ผมว่า แต่มามีงูให้ดูด้วยดูนะ
ศาลก็มี
อ่ามีงัว มีศาลปู่ด้วย นู่นวัด วัดใหม่
ถ่ายอย่างงี้ดูเขียวสวย
ห้องน้ำมีสองทางเลย
ห้องน้ำมีสองห้อง อันนี้ห้องโถง
ถ่ายตรงที่นั่งนะเป็น
นี่ห้องน้ำ
หินอ่อน
อันนี้กระเบื้องซื้อเลย
นี่ห้องน้ำ
เดี๋ยว
นี่กระเบื้องที่จะกำลังจะปู
มาแล้วดูเดี๋ยวเขาทิ้ง
ห้องน้ำมันเริ่มเทิมเลย
คู่ นั่งได้สบายนี่เคาน์เตอร์ในห้องน้ำมีอีก
มีเคาน์เตอร์ในห้องน้ำด้วยอ่างล้างหน้า เดี๋ยวเดี๋ยว วันที่ห้ามาชมกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
เนี่ยที่ตรงที่ตรงหน้าบ้านที่นั่ง
นี่มีที่นั่งระเบียง
นั่งนั่งเล่นเนี่ยรอบบ้านเลย
เป็นหินอ่อน เออ
นี่อยู่ติดถนนด้วยโหวิวดีมาก
ที่นั่งเป็นหินอ่อนเอาไว้ดูวิว
อืม เป็นไง
นี่หลังบ้าน
ไว้เดี๋ยววันที่ห้ามาชมกันใหม่นะครับ ถ่ายวิดีโอ
อ้วน
ไว้ดูอันนี้เจ้าของบ้านอีกคนหนึ่งนะครับ
เอากุญแจไปยัง
อ่ะไปดูสิเบิร์
อ่ะไปเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่าย
ดไม่ได้แต่งหน้าเลย
เดี๋ยวผม
ก่อนจะไว้ดู
ผมบันทึกวิดีโออยู่แป๊บหนึ่ง
หน้าดำเดี๋ยวจะดูกระเบื้องนะว่ามันเป็นยังไง
เอายังวะ อ๋อเอาออกให้ดูเลยแอลมันจะดู เอาออกมากล่องแล้วก่อน เอาเอาตั้งนี้ตั้งนี้ตั้งนี้นี่
ไม่กระเบื้องนี่ไง
ตั้งที่โล่งๆดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูกระเบื้อง
นี่มาตั้งนี่มาตั้งตรงนี้นี่ สวย
อ้าวนี่
ตั้งไหน
นี่แหละ ไม่ใช่ เอาอันนี้
จะไปไหนแล้วพี่
เดี๋ยวก่อนให้มันตรงๆหน่อย
เห็นไหม
นี่ไงพี่นึก
นี่แผ่น
อ๋อเนี่ยนะสีเนี่ย
ค่ะ จ้าสีนี้แหละ
ขาว เออก็ท่าดีเลย
ดูสะอาดตา
อันนี้
อืม
ลุงนึก
เนี่ยเลย
สุดหล่อ
สุดหล่อเลย อืม เออสีนี้ก็ดี ใช่ ขาวอืม
อันนี้
โอ้ยเนี่ย
พื้นกระเบื้องอาเจ๊ก
นี่ยังไงสวยของจริงเลยเนี่ยยกขึ้นมาแล้วมาถ่ายเนี่ยเดี๋ยวบ้านทาสีอ่ะที่ปุ๊บเลยเนี่ยเอามาถ่ายนี้
เอามา
อันนี้แบบ ตัวจริงของบ้าน บ้านจะเป็นสีฟ้า อันนี้ เป็นระดับระดับแบบนี้
เนี่ยของจริงเสร็จแล้วจะออกมาเป็นรูปนี้เลย
ของ ของจริงจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ
ออกมาแล้วจะเป็นรูปนี้เลย เดี๋ยวก็ตู้นี่ไม้สักหมด เนี่ยไม้สักหมด
อันนี้ไม้สัก
ไม้สักทั้งหมด